มีแห้ง
เอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เรียบร้อย
โอ้ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> วันนี้มาพบกับผมครับเชาวน์แสงเด็กแก่ชวนเที่ยว วันนี้ผมจะพามา หาปลากั้งกับปูจานะครับ ปูดอยวันนี้ แล้วก็จะพาไป หาน้ำ จาก EP ที่แล้ว เนื่องจากแบตมันหมดนะครับ เลย ไม่ได้ทำคลิปหาน้ำ ผมเลยมาทำ วิธีหาน้ำจากต้นไผ่ในคลิปนี้นะครับคอยติดตามชม ดูกันให้ได้นะครับ ว่าผมจะหาน้ำจากต้นไผ่แบบไหนนะครับ ทั้งที่ <coughs> ในลำธารก็มีน้ำอยู่เยอะแยะ แต่ผมไม่เอาครับ เพราะว่า คลิปที่แล้วผมหาน้ำจาก ต้นไผ่นี้หาได้ครับ แต่ว่าแบตผมหมด คลิปนี้เลยมีความตั้งใจจะมาหา น้ำจากต้นไผ่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่า <coughs> ถ้าเราหลงป่าเนี่ย เราสามารถหาน้ำจาก ต้นไผ่ได้นะครับ ไปติดตามกันเลยนะครับไป ครับ ทางที่ ผมเดินมานะครับ ก็ จะเป็นป่า มีแต่เถาวัลย์นะครับ ต้นไม้สูงๆนะครับ ร่องรอยหมูป่าครับ รอยขุดดินใหม่ๆนะ ตอนนี้เรา <coughs> เดินมาถึง ลำธารแล้วนะครับ ดูนะ มีปลาด้วย ปลาเยอะแยะครับ น้ำใส มาก สวยมาก โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม ผมมาเจอ หัวกะโหลกนะครับ จะเป็นกระดูก หัวสัตว์ชนิดไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะเป็นหัวหมูป่า หรือเป็น ข้างบนจะ แบนๆเนี่ย ป่าหรือเป็นอะไรใหญ่ฮะเนี่ย ยังมันคงมาตายอยู่ที่นี่นานแล้วครับดู มีแต่ดิน อะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ที่เดิมนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ <coughs> ค่ำคืนนี้ครับ ผมจะพามา ล่าปลา หาปูครับ ทุกอย่าง
อันนี้
ที่หาได้ค่ำคืนนี้นะครับ
มีรูปอะไรครับ
จะเอามาทำอาหารกินกันนะครับ ไปครับเราไปติดตามครับ วันนี้มี <coughs> เด็กๆมาด้วยนะครับ เด็กๆนะครับ เราจะวางเบ็ดไว้แบบนี้นะครับ เราจะใส่เบ็ดไว้แบบนี้ แล้วเราจะไปดูกันนะครับ เราไล่ใส่ไว้นะครับ มันจะมากินแล้วเราก็แค่ไปดูเฉยๆครับ ว่ามันมากินหรือเปล่าเนี่ยน้ำโคตรใสเลยเนี่ย เวลามันมากินเราก็จะเห็นเลย ไม่ต้องอะไรมาก
มีแห้ง
เอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เรียบร้อย
โอ้ หนึ่งตัวครับกับพระเอกของเรา วันนี้
ได้แล้วครับ
ไซส์นี้ก็ ถือว่าใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวคืนนี้ เราจะไปหาปลากั้งกันทั้งคืนนะครับ มาดูว่าแม่จะได้กี่ตัวนะครับ คืนนี้ โอ้นี่เขียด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 โอ้ไปพูดแล้ว
ไหน
กระโดดไปเหย่งเหย่งไปพูดแล้ว เขียดไอ้หลังขีด นี่ นี่ กินกันหรือเปล่า เขียดครับ <laughs> ชัดเจ๋วแหวว สวัสดีจ้าเขียด เดี๋ยวผมจะจับมันนะครับ อาหารเย็นครับ ไม่ได้ ไวมาก ไวมากครับ โอ้นี่ นี่หนึ่งตัว คล้ายๆอึ่งอ่างอะลอยน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้เขียดอะไรอ่ะ
เนี่ยเขียดหนาวครับ เขียดหนาวเขียดหนาว เนี่ยเขียดหนาว
อ๋อนี่เขียดหนาวเนาะ ไอ้บอยจับไอ้บอยจับ
โอ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
หลุด
ฮะ
หลุดมือ
โอ้นายพรานไม่ได้เรื่อง
นี่นะ
ปูปู
ปูก็กิน
นั่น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  นั่นนั่นนั่น
ปูก็มี
นั่นนั่นปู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  ผมสุดยอดประพานบอย นี่คือปูห้วยปูจานะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปู แต่เจ้าตัวมัน อยู่ในรูลึกๆนู่น นี่อุ้ยนี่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 ตัวเบลอเลยครับ นี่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  นี่คือปูดอยปูเขาเรียกปูจ๋าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ โอ้ย
นี่ครับมาแล้วครับ ปล่อยตัวเล็กได้ตัวใหญ่ครับ
เนี่ยเอามาชัว แบงทับพาดเอ็ด
โอ้ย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 ในมือตอด โอ้โห
ตะกี้แอกก็โดนอ่ะปูทุ โอ้ หัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นี่นะ หลอปลาเลย
ไหนวะไหน อู้นั่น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 หัวเบ้อเร่อเลยครับเนี่ย ตรงที่ขาวๆนะครับ อยู่ตรงนั้น นี่นั่นหัวเบ้อเร่อเลยนะ ปากกั้ง จะกินเบ็ดเรื่อยนะ
โอ้แค่
เป็นเยื่อเป็นเยื่อเป็นเยื่อเยื่อมเขา เยื่อมเขา
เขากะ
แอบบอกว่าเอาปู
ว่าเป็นเยื่อเป็นเยื่อเชื่อผม
นี่เขาเนาะ
เป็นเยื่อ
เรียบร้อยจบข่าว
ไปละ
ไหน แปมตายมึงออกมานี่มึงคดเลยบะ
ดูไม่ได้แล้ว
สไลด์สไลด์ฮะ
นี่ ดูตัวใหญ่ก่อน
ได้อยู่
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปหาน้ำจากต้นไผ่นะครับ มาดูนะครับ <coughs> ทำไมเราต้องมาหากันตอนดึกๆนะครับเพราะว่า ตอนดึกๆนะครับ <coughs> ต้นไผ่นะครับ จะคายน้ำตอนประมาณสัก หลังเที่ยงคืนนะครับ เรามาดูเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับมา ว่ามันจะคายน้ำเราจะหาน้ำ จากต้นไผ่เนี่ยครับ มันจะเริ่มคายน้ำแล้วครับ นี่ มันเริ่มคายน้ำแล้วนี่หยดน้ำ หยดน้ำใสๆนี่มันเริ่มหยดแล้วมันเริ่มหยด เดี๋ยวผมจะตัดแล้วผมจะเอา กระบอกน้ำใสๆเนี่ยรองไว้มา นี่ทำให้ดู เดี๋ยวผมจะเอาน้ำจากต้นไผ่เนี่ยครับ มาดูครับมันไม่มีใครถ่ายให้ครับ ยุ่งยากหน่อยเดี๋ยวทำเสร็จเลยให้ดู นี่ครับขวดน้ำเปล่าๆเลยนะครับไม่มีน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูครับว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะหา อะไรมา
ตายแล้ว
จะโน้มไม้ไผ่นี่ลงมามัดอีกนิดนะ หาน้ำครับหาน้ำจากต้นไผ่ครับน้ำห้วยมีบักกิ่งครับจะกินน้ำต้นไผ่ครับ นี่ครับ
วันนี้
ถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วฟันแล้วมันน่าจะลงนะ
ไปเชิญ
ก็ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีน้ำหรือเปล่า ไป ผ่านหรอ
โอเค
นะครับวันนี้ผมจะนอนตรงนี้นะครับ วันนี้จะแบบง่ายๆเลย วันนี้ผมจะเอาเปมาผูก แล้วจะนอนตรงนี้เลยครับ วันนี้จะเอาเปมาผูก วิธีผูกเปนะครับ <coughs> ผมจะสอนวิธีผูกเปมาดู แบบง่ายๆผูกเปแบบไม่ให้หล่นเลย ไม่ต้องอะไรมากเอามาทับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอา เงี้ยนมัน สอดเข้าไป วิธีผูกเปนะครับ วิธีผูกเปในป่านะครับแบบง่ายๆ ถ้าเรามาทำเพิงพักมันจะช้านะครับถ้าเราพกเปไปในป่ามันจะง่ายนะครับนี่ดู ไม่มีหลุดนะครับแค่นี้ แล้วเวลาเราจะ ลื้อครับมันง่าย เวลาเราจะลื้อมันก็ง่ายครับ เวลาเราลื้อมันก็ง่าย เรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยครับแค่นี้เรียบร้อย เวลาลื้อก็ง่ายเวลาผูกเปนอนในป่านะครับแบบง่ายๆมันไม่มีหล่นนะครับผูกแบบผมนี่ไม่มีหล่นนะครับ มาดูครับ ดูอีกครั้งนะครับ เอาสายนี้ พาด แล้วก็ตวัดขึ้น แล้วก็เอาสอดลง นี่ สองครั้งนะครับแล้วก็ ดึงมาข้างหลังนี้ครับ นี่
ตัวนี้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 
สำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ผมก็มีกองไฟอยู่ข้างๆนอนอุ่นๆแล้วนะครับ ไว้ไล่ยุง ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำที่ผม ใส่ไว้เมื่อคืนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ ตี 5นะครับไปเราไปดูน้ำกันครับว่า มันจะได้หรือเปล่า นี่เป็นน้ำจากไม้ไผ่นะครับผมใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนละ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ อันนี้เป็นน้ำไม้ไผ่นะครับน้ำจากไม้ไผ่นะ โอ้ เนี่ยครับ ใช้ได้ครับ แค่ ลำเล็กๆลำเดียวเนี่ย ลำเล็กๆลำเล็กๆเนี่ยผมโน้มลงมาแล้วผูกไว้แล้วก็ ตัดปลายแล้วก็เอาเสียบขวดไว้ เนี่ย ในกรณีที่เราหลงป่านะครับ เราสามารถหาน้ำได้จากเนี่ยลำไผ่นี้ได้นะครับ มัน ดึกๆมามันจะคายนะอันนี้ ตี 5นะผมยังไม่รอเช้านะครับ ยังได้เก็บครึ่งขวดเล็กเนี่ยครับแต่มันก็พอกินสำหรับ ดับกระหายได้เลยนะครับถ้าเราทำไว้เยอะๆมันก็ได้ครับถ้าในกรณีที่เราหลงป่าแล้วเราไม่มี ขวดน้ำอย่างผมครับเราใช้กระบอกไม้ไผ่ได้นะครับ เมื่อก่อนผมจะใช้กระบอกไม้ไผ่ ใช้กระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็ เจาะ รูตรงข้าง นะครับข้างๆแล้วก็เอาเสียบ แล้วเถามันเอาเถาวัลย์นะครับ ผูกเอาไว้ เหมือนเนี่ยครับเรา ครั้งแล้วผมก็ทำไว้นะ แต่ครั้งแล้วแบตหมดเมื่อคืนผมก็แบตหมด พอดีผมเอาที่ชาร์จแบตมาด้วย เพราะมันถ่ายกันทั้งวันนะครับ ทั้งไอ้กล้องโกโปรเอยทั้งแบต ไอ้นี่เอยหมดผมพอแล้วครับ ผมจะถอดแล้วเนี่ยรอยผมมัด น้ำจากไม้ไผ่ มันจะสะอาดมากครับน้ำจากไม้ไผ่นี่ จะใสกิ๊กเลย มันจะไม่เหมือนน้ำ ลำห้วยครับ ใสกิ๊กเลย ชิมรสชาติ อร่อยครับ โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย ดับกระหายได้เลยครับ ถ้าในกรณีที่เราหลงป่านะครับ แล้วเราไม่มีอะไรเลย เรา จะใช้กระบอกไม้นะครับ กระบอกไม้ไผ่ เอามาใส่แทนครับ แล้วก็ใส่หลายๆอันนะครับ ใส่สัก 5-6 อัน หรือเป็น10ก็ได้ ถ้าเราขยันเราก็จะได้น้ำกินเยอะได้น้ำกินเป็นกระบอกไม้เลยครับ ไหนมีต้นไผ่หาน้ำไม่ยากครับ <laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย แต่มันต้องใช้เวลาแค่นั้นนะครับ รอให้มันน้ำมันหยด ถ้าใครไม่เชื่อนะครับไม่เชื่อผมก็ ลองทำได้นะครับ เรา ไม่เชื่อก็ลองมาทำดูถ้ามันไม่ได้น้ำนะ มา คอมเมนต์มาด่าผมเลย <laughs> ถ้าทำแบบนี้แล้วไม่ได้น้ำนะ แต่ต้องทำประมาณสักเที่ยงคืนนะครับรอไอ้ ไผ่มันคายน้ำครับ มันถึงจะมีน้ำให้เรา ถ้าทำตอนเช้าๆนี่มันไม่ค่อยมีน้ำครับ ต้นไผ่
หลังจาก เราหาปลากันเก็บทั้งคืนนะครับเราก็ได้ปลากัน ประมาณแค่นี้ครับ ได้ปลากับปูประมาณ แค่นี้ครับดูเลยครับ นะได้แค่นี้ครับ เมื่อคืน ปลากั้งกับปูดอยปูจาแค่นี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเชาวน์แสงเด็กแก่ชวนเที่ยวนะครับ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ